โอ้ยมื้อนี้บรรยากาศฝนตกอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกเฉอะแฉะมากเลย พูดนะ เปื้อนไปหมดค่ะ หยังบุญน่ะนะ อ้าวเฮ็ดอีหยัง
เก็บบักหอย
ได้บ่ค่ะ
ได้อยู่ ตอนนั้นบักหอยบักหอยมัน
ใส่คือบ่
มาแล้ว
คือบ่ใส่รองเท้าบูท
โอ้ยตำนี่น้ำมันตำนี่ใส่ของเขานี่ได้
ใส่เอามาเบิ่งด้วย
มันคือมันสั้นได้มัน
ติ พุ่นนะ
ก็เห็นหรอกมันอยู่ใน
เราย่างเก็บบักหอยค่ะ
หอยบักหอย
ว้าด หน่วยใหญ่บ่
มันเป็นหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่
เออเดี๋ยวสิเอามาลวกจิ้มน้ำจิ้มแล้วมื้อนี้
หอยหน้าบักหอยหน้าพี่น้อง
บักหอยนาค่ะ
ฝนตกมากก็มีบักหอย
มีหอยนามีหอยเชอรี่เนาะมีหอยขม หอยปังหอยหยังบุกินได้หมดค่ะ
สารพัด ว้า
ว้าเก็บอยู่ ต้องไปเอาอยู่ข้างสระพร้อมเต็มเลย โอ้ยฝนตกค่ะน้ำเต็มทงไฮ่ทงนาเลย พูนนะไปแล้ว รองเท้าบูทกับบ่ใส่ ปาด ผักนี่กำลังสิแตก ยอดชะอมค่ะ กำลังสิแตก อืม ปาดพุ่นนะ น้ำจนสิล้นสระแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตกดีขนาดเมื่อคืนนี้ทั้งตกทั้งลมอุ้ย อันนี้ต้นบักทั่วแห่ได้ค่ะนี่ บักทั่วแห่บักทั่วแห่ ทูดเราไปหาบักหอย หาหอยหาปลา ปลาซิ่วก็หลายเด้ค่ะแต่ว่ามันเอาบ่ได้ มันสิมากับน้ำนี่ล่ะนี่ เบิ่งทางเข้าบ้านค่ะ นั่นนะ โอ้ยมีหอยมีปลาซิวบ่นี่ ปีนี้ปลาซิวบ่ค่อยหลายปีกายนี่ปลาซิวหลายหลายอุ้ยนี่ไงบักหอยนี่ไง มาเอาแม่นี่ นี่บักหอยนี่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  นี่ค่ะบักหอยนี่ นี่แหละนี่ บ่รู้หอยเชอรี่หรือหอยนานี่ เอา อยู่ในนี่โอ้พุ่นน่ะ
อยู่ในนี่แหละ เห็นบ่
ได้หลายอยู่
เก็บไปอยุดวิสาอีก
โอ้ยนี่เด้เพียเต็มเลยพี่นะ โอ้ยมันอยู่น้ำจังสี่ค่ะพี่น้องขาเนี่ย นี่ จังสี่ไหม ปาดน้ำถนนกับมีบักหอย โอ้ย
มันไตไม่หมดเลย
โอ้ยแต่ว่าน้อยๆเอาบ่ค่ะ
เอาน้อยๆเอาไปปล่อย
อืมน้อยๆก็เอา
น้อยๆเขาก็ปล่อย
โอ้มันไตมาหมดเลย
น้อยใหญ่เขาก็
อืม
มันจะมันเป็นสีเหลืองๆอ่า
อันนี้หอยเชอรี่มั้งนี่สีเหลืองๆเลย
เชอรี่ทองเชอรี่
เชอหอยเชอรี่กับหอยนาน่ะมันคือๆกัน
ขายกันกินได้หมดพี่น้อง
นี่นี่นี่เต็มเลยค่ะนี่
อืม
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืม
เก็บปักหอยทั้งพุ่นเด้หาละเต
อืมเก็บแล้วมันก็สิมีไตออกมาใหม่
นี่เด้ นี่เด้นี่เห็นบ่
เดี๋ยวมันก็ไตมา
นั่นอีกดำๆนะ
อืม
นั่นน่ะอีกอ่ะ นี่อีกติดกันน่ะนะเออนั่นแหละ
มันก็เก็บมันก็ไตมาออกมาเรื่อย
นี่โอ้มันไต่มาเรื่อย
พอนั้นเก็บออก น้อยหน่อยเขาก็ไปปล่อยมันไง
อืมเราสิเอาไปปล่อยสระ หน่อยๆโอ้ย บ่อึดตัวเนี่ยบักหอย อืม โอ้ยเบิ่ง เข้า บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย บรรยากาศบ้านนาจริงๆเลยจ้าพุ่นนะ เราสิเอามาโยนใส่สระนี่แหละเก็บมาได้ถ้าบ่กิน จะแม่นตกดีค่ะ อันนี้จะเป็นละมุดเด้ค่ะนี่ ละมุดพันธุ์ใหญ่ กำลังแตกยอดได้ฝนกำลังแตกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ พันใหญ่ โอ้ย บักม่วงล่ม เมื่อคืนนี่ล่มแห้งเนาะ เอ้า ดูนะ มันล่มเอ็นไปเลย ต้นนี้กระแตกกำลังงาม อันนี้จะเป็นผักชายา คะน้าเม็กซิโก โอ้ย ต้นกระเจี๊ยบก็ยังเหลืออยู่ด้วยนี่กระเจี๊ยบ นี่ค่ะต้นบักเบนใหญ่ บักเบนพันธุ์ใหญ่ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นอบเชยด้วยค่ะนี่อบเชย เวลามันแตกยอดยอดมันจะเป็นสีแดงๆ อบเชยที่เราเอามาทำพะโล้อะค่ะ นี่ อบเชย อันนี้สิเป็นใบอ่อมแซบ เวลาแกงอ่อมแกงหยังเนี่ย เฮาสิเอามาใส่ เอาไปลวกกินก็ได้ค่ะ อ่อมแซบ อุ้ย ปาด ขมิ้น นี่ ใบขมิ้น งามมากๆเลย ต้นขมิ้นค่ะ ใหญ่ อันนี้สิเป็นต้นมะริด ว่าซั่นกำลังงามนี่มะริด ต้นมะริดมีอยู่สามต้นค่ะ อ่า กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองมะริด อุ้ย ดอกอัญชัน ดอกอัญชันของเฮา ผลบงกินหมด น้ำสิล้นสระแล้ว อุ้ย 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 ล้นสระแล้ว นี่เด้ชำกิ่งต้นสุพรรณิกานี่ค่ะ ชำไว้นี่ล่ะ อ๋อ ผู้ใดเอาเสียมมาไว้นี่เนาะบัดนี้ อุ้ย อุ้ย ว่านหางจระเข้งามงามค่ะพี่น้องค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ
ว่านหางจระเข้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ